วันนี้ก็ลูกค้าก็มาอุดหนุนนะครับ สินค้าทางร้านฮิปโปเของเราครับ เป็นตู้ NONAME สิบแปด นิ้วนะครับใส่ดอก Maximizer นะครับ ตัวนี้เป็นตู้ของช่างแม็กซูรินนะครับ เป็นตู้ที่น้ำเสียงดีมากนะครับ ผมตัวนี้ก็เป็นรุ่นที่ขายดีด้วยนะครับ ตัวนี้ ด้านข้างก็จะเป็นหูจับเหล็กนะครับ ตัวท็อปนะครับขอบเหล็กนะครับตะแกรงพับ ส่วนเสียงกลางครับ ของช่างน็อตนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตู้ horn load นะครับ horn load หลอดเรซินนะครับผมตัวนี้ด้านเสียงกลางก็เสียงกลางก็สองดอกนะครับ ตัวนี้เป็นดอกคาเนะนะครับ เสียงแหลมก็ไดนะครับอยู่ตรงกลางนะครับ ตัวนี้มี network นะครับ ผมของช่างน็อตนะครับ ก็สี่ใบครับวันนี้ ตู้ sub ก็หกใบนะครับ ส่วนชุดเครื่องครับพอดีลูกค้าก็อยู่ตรงนี้แหละลูกค้านั่งรออยู่นะครับ นี่ครับผมตู้ช่างน็อต อ่าอันนี้ก็ของ NONAME ครับของช่างแม็กนะครับอ่า ติดสวยอย่างนี้ครับ ลูกค้าก็จัดไปอีกนะครับ เห็นแผนบอกว่าจะเพิ่มอยู่นะครับ ตู้เบสอีกสักสองใบนะครับ ชุดเครื่องครับเดี๋ยวฝั่งนี้นะครับ ชุดเครื่องก็ขุมพลังนะครับ ในวันนี้นะครับ ลูกค้าก็ใช้เป็น อ่า FA ครับ First Amp Pro ครับ ตัวขับกลางแหลมก็ใช้เป็นตัว ดี โฟร์ นะครับ ดี โฟร์ เอ็กซ์ ที นะครับผมตัวนี้เป็น switching นะครับของ FA นะครับ ตัว ขับ low นะครับ ก็จะเป็น เอฟ บี เก้า ดี นะครับ First Amp Pro เหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็เล่น Channel ละสามใบโหลดที่ สองจุดหก นะครับ อนาคตลูกค้าก็อาจจะ plan เพิ่มอีกนะครับผม อันนี้ก็นี่ครับลูกค้าครับผมก็สวัสดีนะครับพี่ครับผม วันนี้เดินทางมาไกลนะครับ จากไหนนะพี่
ยโสธรครับ
ยะโสธรนะครับ ผมก็ได้เป็นยังไงบ้างครับพี่วันนี้เสียงครับผมก็ประทับใจไหมครับ ผมจูนออกมา ก็ไม่เป็นไรของพี่ก็ได้ ก็ประทับใจไหมครับ ผมวันนี้
ประทับใจครับแจ่มเลยครับแจ่ม
โอ้ต่างแจ่มเลย ต่างจากเยอะไหมพี่
ต่างต่างจากของเดิมเยอะเลยครับ
อืมครับผมวันนี้ก็ทำหลายๆอย่างมากเลยครับผมทำ preset อะไรให้ใหม่จูนนะครับคอสก็เป็น MARANI นะครับผมก็ให้พี่ขวัญครับวันนี้ทำ preset ให้กับลูกค้านะครับ โอเคครับผมก็อันนี้ก็เป็นเสร็จครับรอขึ้นรถกลับบ้านครับคราวนี้ตั้งแต่เช้าแล้วครับผมมาลูกค้าขอบคุณมากนะครับผมครับผม อ่ะสำหรับมิกเซอร์นะครับ ก็เป็น เอ็กซ์ แอร์ นะครับสิบสองของ behringer นะครับ processor นะครับของ MARANI นะครับของ MARANI ดี พี เอ สองหกศูนย์นะครับ สองศูนย์ อาร์ ที เอ นะครับ แล้วก็ ไมลอยเป็นของ Microtech นะครับ เอ็ม ที ตอง เก้า ดี นะครับ เอ็ม ที ตอง เก้า ดี ปลั๊ก rack ก็จะเป็นของคมสันนะครับคมสัน อ่ะตัวนี้ก็ ใส่ rack อะไรเรียบร้อยเลยสวยงามนะครับของลูกค้านะครับ ตัวนี้ก็เป็นลิ้นชักใส่ไม้นะครับผม อ่าโอเคครับก็วันนี้ก็ ลูกค้าก็ประทับใจนะครับ เพราะว่าน้ำเสียงก็ต่างจากเดิมมากนะครับ เพราะว่าที่แรกที่มาก็ฟังดูแล้วก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของเฟสบ้างนะครับ แล้วก็ในเรื่องของความถี่นะครับ บางความถี่ที่อาจจะขาดหายไปนะครับ แล้วก็ทางเราก็ได้ทำการทำ preset ทำการจูนระบบนะครับ ดูต่างๆ ให้มันถึงไม่เนียบก็ให้มันดีที่สุดนะครับ ให้มันดีที่สุดที่เสียงจะ ได้ฟังออกมาให้ได้อย่างมีคุณภาพนะครับ ผมก็ทำให้ดีที่สุดนะครับ เท่าที่จะทำได้นะครับ เราจะไม่ว่าอันนู้นอันนี้ดีไม่ดีครับ เราก็ทำเท่าที่ทำได้ของตัวตู้แล้วก็ ต่างๆนะครับ ของตู้ลำโพงนี่แหละนะครับ ให้ทำออกมาให้ดีที่สุดนะครับ ผมโอเคครับ ก็ลูกค้าท่านไหนที่สนใจครับสั่งได้นะครับ ตัวนี้ก็ดอก Maximizer นะครับแปดนิ้วนะครับ ก็ราคาหนึ่งใบนี่ก็ถามน้องเอ็ดมินมาได้ว่าราคาเท่าไหร่นะครับส่วนเสียงกลางนะครับก็มีจำหน่ายนะครับของช่างน็อตก็สั่งได้นะถ้าไม่ไปหาช่างน็อตก็มาหาร้านฮิปโปได้นะครับเดี๋ยวทางร้านฮิปโปก็สั่งให้ได้นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันครับผมว่าเสียงเป็นยังไงไปฟังกันเลยครับผม
เอาละนี่สาเด้อผมผมละเขาซ้ำนี่เราซ้ำนี่เราซ้ำนั่นละผู้อาทางผมสมเรื่องเมียผู้ดีมาดีละแม่งละแม่งคนดีก็บังลำพันลีที่ปอดีสันฟ้าฟังไว้ฟังไว้ฟังเอาเด้อตาบ่น้องน้องแม่นท่านนี่แม่นท่านนี่สิริแท้จำได้ คนจะได้มาเป็นทหารแท้ เป็นแต่ตุ้มลูกดีแถวมาแค่ เอาเด้อผู้นี้ลำพอเอาเด้อผู้นี้ลำแม่เด้อมาพ่อเด้อแม่งบ้านนี้ฟังเสียงอย่ามาฟังเสียงคืนคืนคืน คืนคืนของเสียโซรายแขนโซสเล่นตีแต่เล่นต้านคนเกิดมากมาดอกว่าคนลำคนเสือว่าลำเป่าใส่กันหมอแค่เอ้ยจันแล้วจันละพ่อจันแล้วจันละพ่อจันแล้วจันละพ่อจันแล้วจันฟาดจำทางแขนจันแล้วจันฟาดจำทางแขนหมอแค่เอ้ยตาเดาเจ้าเดาเดาเจ้าเดาหมอแค่เจ้าเดาเป่าเจ้าเป่าหมอแค่เจ้าเป่าเป่าเจ้าเป่าหมอแค่เจ้าเป่าหลับเดาเจ้าเดาหมอแค่เจ้าเดาเดาเดา เจ้าตอนไหนพี่
นี่ก็เสียงจำๆครับของลูกค้าวันนี้นำมาสี่ใบโอ้โหเสียงสุดยอดครับ โอเคครับใครที่เข้ามาชมแล้วนะครับช่วยกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับคลิปนี้กับผมนะครับช่างฟองแล้วก็พี่ขวัญนะครับแล้วก็ทีมงานนะครับแล้วก็พี่ๆเจ้าของเครื่องก็ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ